ทุกคนสวัสดีกับทุกคนเราพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนและอันนี้นะคะ เราจะเป็น อี พี สองนะคะทุกคนว้า
เอามาผมก่อน
ว ทุกคนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกนะคะขอ เลือกก่อนว่าจะเอาอะไร อ่ะทุกคนเราก็จะมา
แล้วส่วนทะเลอะไรอีก
คีบ อันที่ท้าทายมากที่สุดในโลกก็คืออันนี้
อยากกินกุ้งแช่
เดี๋ยว ไม่ต้องอยากกินอะไร
ไป
น้ำปลา
เดี๋ยวตาบอดนะแม่ดูเขาไม่ให้กินนะ
เออเรื่องของเขา กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เอาหมึกผัดไข่เค็มให้พี่โบอิงด้วย หอยนางรมหรือยังให้พี่โบอิง ยำหอยนางรมให้โบอิง ป้าหนึ่งไปไหมนะ
ไป
โอ้เดี๋ยวก็มายุ่งอะไรกับร่างกายฉันอีก
มามาพี่
เอาสิจะต้องไปอาบน้ำเดี๋ยวไม่ต้องมารอหนูคนเดียว
The boys can cook.
แล้วก็เอาแกงส้ม
ทุกคนค่ะ พี่คิดว่าเราจะเอาตรงนี้น่ารักสุดแล้ว
แกงส้ม ไข่ปลา แกงส้ม ไข่ปลา
ตอนนี้เราตดอัดหน้าเลยเมื่อกี้
กระพงน้ำปลาสอง
เลยแล้ว
สรุปวันที่สิบหกพี่เดย์ได้ไปด้วย
อะไร
เขากลับไปอยู่บ้านแม่รู้ไหมเขากลับไปอยู่บ้านตาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านยายแล้วเขาไปอยู่อยู่บ้านตาเลย
ใช่ไหม
น่าจะเป็นร้าน
ตากับยายไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
ไม่นะ
ไม่รู้ตาอะไรก็ไม่เห็น
คนคิดว่าเราต้องไปชั้นไหนคะทุกคน
ผัดฉ่า ผัดฉ่าอะไร
ยังไม่เคยคีบตัวนี้เลย
ฉ่าอะไร ปลา ปลาอะไรผัดฉ่าทำเลย
โอ้ สลิด
ปลาแป๋ว
อันนี้เป็นตัวใหม่เลย
ไปไปอาบน้ำไปลูก
ไม่นะ
เข้ามาเข้านอนเลย
สอกไปโดน
อุ้ยดูฉันขาวกว่าเธออีกว่ะ
นี่เธอ
มามามา
ไม่มีอะไรนะคะคุยกับเพื่อน
แกค่ะ ทำไมไม่ไปนั่งข้างบนอ่ะ แดดเนาะ แม่เอาเสื้อผ้าหนูไปซักหรือยังคะ
ยังค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
โอ๊ยทำไมเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้มันไม่สมควรไว้
พยากี้อาชีพ ยาก บัฟ เวียนค่ะ เจ้าสีขาวนะคะชอบสีขาว เอาสีไหนก็เอาสีนั้นอะ ไม่เน้นสีแค่ว่าท้าทายเริ่ม พี่เบียดขึ้นบันได เบียดขึ้นบันได โอ้ยอันนี้น่ารัก
วิ่งมาหาแม่สิลูก มาหาแม่มาแม่ทำของให้
สวัสดีค่ะทุกคนอาชีพเรากลับมาแล้ว อืมเอาใบกระทาอันนี้ใบกระทา อะไรเนี่ย ทุกคนค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ ตอนนี้รู้สึกจะเข้าไปในตู้แล้ว ไม่เพื่อจะเล่น
กล่องอันนี้เอาไปทำอะไร
จะเก็บผ้าใน ตู้อะ จะเก็บผ้าในตู้สีดำออกแล้วแต่แม่ก็จะเอาผ้าตรงนี้ไปใส่ตู้แทน
ฮะ
ฮะ
ผ้านี้ผ้าใคร
ทุกคนเราจะคิดอันนี้ให้ได้
ผ้าของแม่สิ
แล้วเอาเสื้อผ้าในตู้สีดำไปไหนไปขาย
ใส่ลัง
ไปลัง
เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งจะผอมแล้วก็จะอาจจะใส่ได้
เอาของ ไปใส่ได้ไหม
นะ
เอาของฉันที่ฉันไม่ได้ใส่
หนูก็มีก็เอาไปที่ใส่ของหนูเองสิ
ไม่จะใส่รวมกับฉัน
ไม่รู้ว่าของแม่ก็เยอะแล้ว
เพื่อนคนนี้จะได้ไหมคะเนี่ยมีคนรู้เพียบเลย เฮ้ย ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยอยากได้อะ
เมื่อไหร่จะทิ้งในตู้เนี่ยจะล้างหน้า
เอา
สรุปพรุ่งนี้ไปรับ แม่ทำไมไม่ให้พ่อขี่จักรยานไปแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วแม่
แล้วจะอัดกี่คนน่ะ
สองคน พี่ซอกับพี่อนุสรณ์ ไม่มีสามคนแล้วสองคน
ไม่ใช่ ก็ชี้อีกอ่ะ
ข้างหน้าไง
เดี๋ยวจะไปทิ้งไหนโอ๊ยอัดไปสี่คนไม่ได้เดี๋ยวล้ม
เอาก็ฝากน้อง
ว่าจะเอาไปทิ้งไว้ไหนแม่จะให้หนูหนูจะให้แม่ไปส่งไหน
ส่ง
ตรงไหน
พี่จริน
ตะลินก็ขับรถไปไง ก็ไปสายไม่ใช่เหรอ
ขับรถไปมันติดนะ
เย้
ก็เมื่อวานขี่ยังติดเลย
ก็จะไปตอนกี่โมง
จะไปสี่โมง
สี่โมงเย็นเหรอ
อีกจะไปอีกจะไป
เออ
สี่โมงครึ่งก็ได้เดี๋ยวพ่อมาพอดี
เพื่อน
เอาไปยัง
ไม่ได้สี่โมงสี่โมงครึ่งไม่ทันเพราะว่าคอนเสิร์ตมันจะ
เราเป็นบ้าเลย
ที่เราจะไปเล่นก่อนแล้วซอ สี่โมงก็คือสี่โมงขี่มอ
โอ้ยขอเข้าไปนอนห้องนี้อีกได้ไหม
ขี่มอไซค์ไปส่งหนูขอเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ไหม ก็ก็นอนห้องใหญ่ไง
อ้าวนอนเล่นสูงไม่เปิดแอร์หรอก
เออนอนห้องใหญ่ไง
ขอแต่งชุดก่อน จ้าไม่เป็นไรจ้า
อยากดูอะ ทุกคนเราได้ไม้กระทามาแล้วลืมให้ดูเลยนี่
ห้องอาบน้ำ เออนอนได้นอนไปเลย ไม่โป๊ไม่โป๊
ไปกันต่อ อันนี้ จบ โตกาโบกา ผู้ได้แก้ว โตกาโบกา โตกาโบกา นี่คือภาพที่ซึมเศร้ามากที่สุดในโลกไปแหละ เราจะลองไปชั้นหนึ่ง
อืม
ฮ่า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  อ้าวรอแล้วไงว่าแล้วไงทำไมรอนาน งั้นก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน บ๊ายบายวู้